เอาละครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับผม Money Farm นะครับและสำหรับ อี พี นี้นะครับเราก็จะมาเทรดกันแบบสดๆเลยนะครับผมพอดีจริงๆว่าเอ่อเมื่อกี้ผมกดอัดคลิปไปแล้วล่ะครับ แต่ลืมเปิดไมค์นะครับมันไม่มีเสียงเพราะนั้นไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับเป็น อี พี นี้มานะครับก็คือผมมีเงินทุนอยู่แปดร้อยเหรียญนะครับผม มีเงินทุนอยู่แปดร้อยเหรียญแล้วก็ จะมาเทรดกันในวันนี้คือวันที่สามพฤศจิกายนเวลาหกโมง ยี่สิบหกนาทีนะครับจริงๆผมกดไปก่อนหน้านี้แล้วนะประมาณหกโมงยี่สิบนะครับประมาณนี้อ่าโอเคไม่เป็นไรก็มาบอกกันไว้แล้วกันนะครับนี่ ผมใช้ indicator ตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า Lazy ที เอ็ม เอ นะตัวนี้ก็จะดูลักษณะเป็นท่อเห็นไหมครับจะเป็นท่อแบบนี้นะครับก็หลักการใช้ก็คือประมาณว่า ย้อนกลับไปนะครับประมาณว่าถ้าราคานะครับแท่งเทียนเนี่ยได้ปิด เหนือ สูงกว่าเส้นเส้นเหลืองหรือต่ำกว่าเส้นเหลืองนะครับอ่า มักจะย้อนกลับไปในไปหาเส้นน้ำเงินหรือค่ากลางเสมอดูอย่างนี้อ่าอย่างแท่งนี้นะครับจุดเนี้ย นะครับจุดนี้ก็จะเห็นว่า ปิดราคานะครับปิดราคาเหนือปุ๊บสุดท้ายก็ย้อนกลับมาเห็นไหมครับอ่าตรงนี้ปิดราคาเนี่ยที่เส้นๆเลยนะครับสุดท้ายก็ย้อนกลับมานะครับอันนี้ก็เหมือนกันสีเขียวนะครับแล้วก็ถ้าพอปิดเหนือปุ๊บถ้าเราได้เข้าเลยเนี่ยมันก็ย้อนกลับมาอยู่เหมือนกัน สี่สิบห้าสิบ จุดนะครับอย่างเช่นตรงนี้ด้านล่างนะครับพอมันปิดต่ำกว่าเห็นไหมพอปิดต่ำกว่าปุ๊บสุดท้ายก็ย้อนกลับไปนะครับ อ่าก็ทำให้เรา อ่าดูจังหวะหาจังหวะทำกำไรได้นะครับเช่นตรงนี้อ่าปิดต่ำกว่านะครับก็ย้อนกลับไปนะครับก็ได้ แปดสิบเก้าสิบ จุดอยู่นะครับ อย่างเช่นตรงไหนอีกล่ะอ่าตรงนี้ชัดๆเลยเห็นไหมครับปิดเหนือพอปิดเหนือครับสุดท้ายก็ย้อนกลับมานะครับ อันนี้ก็ปิดเหนือนะครับปิดเหนือสุดท้ายก็ย้อนกลับมาแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมนะครับนี่คือหลักการง่ายๆประมาณนี้นะครับโอเคพอดีเลยงั้นเดี๋ยวผมมาลอง ดูซิว่าอ่า stop loss ของผมระยะเมื่อกี้ผมตั้งไว้ตรงนี้อยู่ที่สามสิบโอเคเดี๋ยวผมเลื่อนมาเป็น อ่ะนี่สี่สิบเหรียญไปเลยนะครับแบบนี้ เผื่อๆไปหน่อยนึงนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าเราเนี่ยเราเทรดสวนเทรนถูกไหมครับอันนี้มันเป็นเทรนลงอยู่เนาะมันเป็นท่อดูเทรนลงเราสวนเทรนเพราะฉะนั้นครับ ที พี ผมก็จะสั้นนิดนึงแล้วกันนะครับอยู่ที่เนี่ยผมตี Fibo เนี่ยนะครับตี Fibo มาก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเส้นก็จะอยู่ประมาณนี้อยู่ที่สามสิบเหรียญอ่ะอาจจะน้อยกว่า เอส แอล ไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสเรื่อง Risk ต่อ Reward อยู่แล้วนะครับ อ่านี่มันเป็นการสวนเทรนเนาะนะครับพอจากนั้นพอเราเข้าแล้วเกิดอะไรขึ้นนะเข้าปุ๊บลงปั๊บนะฮะ เข้าปุ๊บลงปั๊บทันทีไม่เป็นไรรอดูนะครับแล้วเดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาละครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ สี่นะครับสี่ตอนเจ็ดโมงเช้านะครับก็ออเดอร์ก็ได้ชน ที พี ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ตรงนี้เลย อ่ะเรามาดูกัน เมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้เราได้เข้าออเดอร์ตรง ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะผมตีเส้นให้ดู เมื่อวานนี้นะครับ โอเค เมื่อวานตรงนี้
ที่ตรงเราได้เข้า
สีฟ้าตรงนี้นะครับ จากนั้นราคาก็ได้ดีดลงมานะครับ ก็เกือบจะชน stop loss ของเรานะครับ แต่สุดท้ายราคาก็วิ่งขึ้นไปชน ที พี ของเราที่ตั้งไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะตีเส้นให้ดูนะครับ ตีเส้นให้ดูแบบนี้เลย เราเข้าที่ราคาเท่าไหร่ เข้าที่ราคา หนึ่งจุดแปดสองสี่เก้าเก้า หนึ่งจุดแปดสองสี่เก้าเก้า นะครับ ผมขอเปลี่ยนสีให้เห็นชัดๆนะ สีฟ้าแล้วกัน หนึ่งจุดแปดสองสี่เก้าเก้า อ่า นี่นะครับ อุ้ยนี่เส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ แล้ว ที พี ของเราอยู่ตรงไหนนะครับ ที พี ของเราอยู่ที่เส้นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ ที่ราคา หนึ่งจุดแปดสองเก้าสามสอง อ่ะ นี่ครับ ที พี อย่างนี้ชนพอดีเลยนะครับ ชนพอดีเลย นี่ตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ นี่ นี่คือชน ที พี ของเราพอดีเลย เห็นไหมครับ ก็ตรงไปตามหลักสถิติของการประยุกต์ใช้ตัว indicator ตัวนี้นะครับ ก็คือเมื่อมันปิดต่ำกว่านะครับ แล้วก็ปิดต่ำกว่าเส้นเหลืองนะครับ ก็จะย้อนกลับไปหาเส้นน้ำเงินนะครับ ผมนี่แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสวนเทรนอย่างที่บอกเห็นไหมครับ เมื่อวานผมผมบอกแล้วว่าสวนเทรนเพราะฉะนั้นมันอาจจะขึ้นไปไม่สูงเท่าไหร่ เราจึงเอาแค่ประมาณหนึ่งนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ลงมาเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราตั้งสูงไปครับ มันจะมาแตะ stop loss เราตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้ โอเคไหมนะครับ ก็ไม้นี้ก็ถือว่าวินไปนะครับ นี่ได้มา สามสิบ เหรียญนะครับ นี่แบบนี้ โอเคนะครับ และเดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวครั้งหน้า ถ้ามีจังหวะดีๆเข้าอีก เดี๋ยวผมจะมาเทรดให้ดูอีกแบบสดๆกันอีกนะครับ กับรายการเทรดสนุกนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม และพบกัน อี พี หน้าครับ